แป้งตอบแล้วสามีเป็นอะไรกับสามีดิว หลังใช้นามสกุลเดียวกัน ทำเอาหลายคนฮือฮาหลังจากที่แป้งอรจิราได้เผยโฉมสามี ไลโอเนลลี ออกสื่อเป็นครั้งแรกหลังจากที่เอาสติกเกอร์รูปหมีมาปิดหน้าสามีเวลาทำคลิป YouTube มานาน และมีชาวเน็ตหลายคนสงสัยเรื่องนามสกุลลีที่ไปตรงกับเซบาสเตียนลีสามีของดิวอริสรา จนทำให้ชาวเน็ตสงสัยว่าทั้งสองหนุ่มจะเป็นญาติกันหรือพี่น้องกันหรือไม่นั้น ล่าสุดแป้งอรจิราได้เผยถึงเรื่องดังกล่าวผ่านทางรายการ ย่างวันบันเทิงวันบันเทิง ว่ามีคนเข้าใจว่าคุณไลโอเนลลีสามีของแป้งกับเซบาสเตียนลีสามีของดิวอริสราเป็นญาติกันหรือไม่นั้น แป้งบอกว่าทั้งสองคนเป็นเพื่อนกัน นามสกุลนี้เป็นนามสกุลที่หลายคนใช้ในหลายประเทศ ทั้งสองคนก็รู้จักกันมาก่อนแต่ไม่ใช่ญาติกัน